เจอแล้วที่พักในโอซาก้าที่มีไข่ปลาให้ตักได้ไม่อั้นแบบนี้ แล้วคือยังมีราเมงให้กินฟรี
แล้ว
มีไอติมให้กินฟรีไม่อั้นยาคูให้กินฟรี
มี มี
ของฟรีเพียบตลอดการเข้าห้องพักก็ดูโอเคดีเลย
พัก
สะอาดกว้างได้มาตรฐานญี่ปุ่นดูดีแบบนี้ลองมาทายมาลุ้นกันเล่นๆดีกว่าว่าคืนเท่าไหร่
เห็น
เดี๋ยวเฉลยให้ท้ายคลิป ที่นี่ชื่อโรงแรม Dormy Inn Premium Namba Natural Hot Spring อยู่ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น location คือดีมากเดินไปป้ายกุริโกะแค่
โลเค
สิบ นาทีที่เด็ดที่ทำให้หลายคนอยากมาพักที่นี่นะคะ
ที่
ก็คือมีของฟรีให้ทานตลอดการเข้าพัก เริ่มตั้งแต่ไอศครีม และรอบดึกก็มีราเมงที่ทำให้ร้อนๆแบบนี้ คือน้ำซุปที่เนี่ยอร่อยมากทุกคนมีกลิ่นยูสุเบาๆด้วย เช้ามาก็มียาคู
แล้ว
แล้วก็มาถึงสิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้จักที่นี่นะคะ ก็คือบุฟเฟ่อาหารเช้าที่มีปลาดิบ มีไข่แซลมอนตักได้เองได้ไม่อั้นทำเป็นดงบุริได้เองเลย
ให้
ไข่ปลาแซลมอนเนี่ยค่ะจะมียืนพื้นให้ทุกวันแบบนี้นะคะ แต่ว่าปลาดิบต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยตอนเราไปมีทูน่าสับกับแซลมอนตักเท่าไหร่ก็ได้นะคะ
จะ
ไม่อั้นจริงๆเขาเติมตลอดเลยเมนูอื่นๆในบุฟเฟ่อาหารเช้าก็มีเยอะนะ
แล้ว
ไม่ใช่มีแค่ปลาดิบอย่างเดียว อย่างโอโคโนมิยากิก็มีเทมปุระก็ทอดกันร้อนๆเลยปลาซาบะย่างไข่หวานมิโซะร้อนๆหรือเบเกอรี่และเครื่องดื่มต่างๆ
ซุป
ก็มีให้เลือกเยอะคือคุณภาพดีจริง
แล้ว
อร่อยสดมาเติมเรื่อยๆ ไม่มีกักตอนนุ่นกับพี่นุ่นไปพักกันค่ะตกคืนละ สามถึงสี่ ใบเทาหารกันตกคนละประมาณ สอง ใบเทา แล้วเดี๋ยวจะแปะทางไปจองไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะ
อีกอย่าง
คือมีออนเซ็นให้แช่ฟรีอีก แต่เราเข้าไปถ่ายไม่ได้นะ เอารูปมาฝากจากเว็บของโรงแรมกันส่วนตัวเราว่าที่พักนี้คุ้มมากทุกคนว่าคุ้มไหมมาคอมเมนต์คุยกัน
ส่วน ลอง